นี่คือ AHRLAC เครื่องบินที่ถือกำเนิดขึ้นในแอฟริกาใต้ หลังจากที่พัฒนาจนสำเร็จ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกเปิดตัวในอเมริกาในชื่อ Bronco 2 คาดว่ามันถูกตั้งชื่อเช่นนี้ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เครื่องบิน OV-10 Bronco เครื่องบินโจมตีระดับตำนานที่ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุ้นเคยเป็นอย่างดี Bronco 2 มีรูปร่างคล้ายกับ OV-10 Bronco มาก มีหางแบบบูมคู่ ปีกติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สูง ห้องนักบินมีฝาครอบคล้ายกับฝาครอบของเครื่องบินขับไล่ ทำให้นักบินมีทัศนวิสัยที่ค่อนข้างดี แต่Bronco 2 จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปเพียงเครื่องยนต์เดียวเท่านั้น โดยติดตั้งไว้ทางด้านหลัง เครื่องบินสามารถติดตั้งปืนได้1กระบอก และมีจุดติดตั้งอาวุธ 6 จุด โดยBronco 2 ถูกพัฒนาเพื่อแข่งขันกับเฮลิคอปเตอร์โจมตี หรือลาดตระเวน โดยทำหน้าที่ได้คล้ายกัน แต่Bronco 2 บินได้เร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตี หรือลาดตระเวนประมาณ 1 เท่าตัวเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังแข่งขันโดยตรงกับ A29 ของบราซิล และ T6 ของอเมริกา โดยในการโปรโมทBronco 2 ผู้พัฒนาเปิดเผยว่ามันมีราคาค่าตัวไม่ถึง 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจโจมตี ลาดตระเวน และต่อต้านผู้ก่อการร้าย